สถานที่ท่องเที่ยวพักผ่อนสุดปังจังหวัดชุมพรที่ใครไม่ได้มาถือว่าพลาดอาหารอร่อยอร่อยมากมาย
มี
และกิจกรรมสนุกสนุกอีกเพียบ และที่นี่ก็คือบ้านพรผู้สร้างตั้งอยู่ตำบลหงเจริญอำเภอท่าแซจังหวัดชุมพรที่นี่จะเปิดตลาดธรรมชาติวิถีพรผู้สร้าง
ที่
ทุกวันเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาเพื่อนๆสามารถพาครอบครัวและคนที่เรารัก มานั่งทานอาหารอร่อยๆเพราะนอกจากอาหารที่นี่จะอร่อยแล้วยังดีต่อสุขภาพด้วย ทุกเมนูอาหารในตลาดธรรมชาตินี้วัตถุดิบหลักก็เป็นวัตถุดิบที่เราเก็บมาสดๆจากในสวนเกษตรอินทรีย์ของเราเองค่ะ
วัด
เพื่อนๆสามารถกินได้อย่างปลอดภัยและสบายใจแน่นอน ตลาดธรรมชาติวิถีพรผู้สร้าง เป็นตลาดสำหรับครอบครัวที่มีบรรยากาศอบอุ่นและร่มรื่นมากๆ สามารถมาเที่ยวกันได้ทุกเพศทุกวัยเลยค่ะ อาหารของเราก็มีให้เลือกทานหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นของคาวของหวาน ขนมโบราณหาทานยากที่นี่ก็มีที่เป็นสายรักสุขภาพหรือสายตะลุยกินก็ไม่ควรพลาด
ใคร
ดีต่อสุขภาพและการันตีความอร่อยได้เลยนอกจากนี้ที่นี่ก็ยังมีกิจกรรมพิเศษด้วยนะคะ
นอก
นั่นก็คือกิจกรรมสาธิตการกวนและกดลอดช่องลอดช่องใบเตยสูตรโบราณหาทานยาก
เป็น
เราจะกวนแล้วก็กดให้ดูกันแบบสดๆเลยค่ะ เราจะมีการสาธิตวิธีการกวนและกดลอดช่อง ตอนเที่ยงตรงของทุกวันเสาร์อาทิตย์ เพื่อนๆคนไหนที่อยากมาชม หรืออยากมาลองทานลอดช่องสูตรโบราณของเรา ก็สามารถมาพบกันได้ที่ตลาดธรรมชาติวิถีพรผู้สร้าง ลอดช่องกดใหม่ๆ ตัวสวยๆ ทานคู่กับน้ำกะทิสูตรบ้านพรผู้สร้าง บอกเลยว่าเด็ดสุดๆ ใครที่กำลังมองหาลอดช่องสูตรเด็ดทานอยู่ เราขอแนะนำที่นี่เลยค่ะ นอกจากที่นี่จะมีโซนตลาดและโซนของกินแล้ว เราก็ยังมีกิจกรรมสนุกๆอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมทางน้ำอย่างปั่นจักรยานน้ำพายเรือและเล่นน้ำกิจกรรมในโซนกิจกรรมของเราก็ยังมีอีกเพียบ
กิจ
เดี๋ยวจะพาไปดูกันว่าจะมีกิจกรรมสนุกๆอะไรบ้าง เปิดมาที่ฐานกิจกรรมแรกกับฐานกิจกรรมตักปลาหรรษา กิจกรรมแสนสนุกสุดท้าทายกิจกรรมนี้สามารถเล่นได้ทุกเพศทุกวัยน้องปลาน่ารักน่ารักหลากหลายสีสันหลากหลายสายพันธุ์ให้เพื่อนๆได้เลือกตักกันเลยค่ะได้แล้วเพื่อนๆก็สามารถนำกลับบ้านไปเลี้ยงได้เลยกิจกรรมที่ทั้งสนุกและช่วยฝึกสมาธิได้ด้วยกิจกรรมต่อไปที่เราจะพาทุกคนไปชม
กิจ มี ตัก เป็น แล้ว
นั่นก็คือกิจกรรมประลองความแม่น อีกหนึ่งกิจกรรมสุดท้าทายที่ยิ่งมีคนเล่นเยอะมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งสนุกมากขึ้นเท่านั้น เป็นกิจกรรมที่จะช่วยฝึกสมาธิและฝึกสายตาได้อย่างดีเลย
ประลอง
ความแม่นกันไปแล้ว เราก็ไปต่อกันกับกิจกรรมครัวจิ๋วหรรษากิจกรรมสุดมันกับเครื่องครัวจิ๋วกิจกรรมนี้มีเมนูอาหารอร่อยๆมากมาย
ค่ะ กิจ
ให้น้องๆได้เลือกทำกันเลย ไม่ว่าจะเป็นของคาวหรือของหวาน
ไม่
เด็กๆ ก็จะได้เปิดประสบการณ์กันอย่างเต็มที่ ได้ลงมือทำเองและได้กินเอง เป็นกิจกรรมที่ทั้งสนุกแล้วก็ยังช่วยสานฝันให้กับเด็กๆที่อยากเป็นเชฟตัวน้อยใครอยากทำอาหารจิ๋วน่ารักน่ารักก็สามารถมาพบกันได้ที่ฐานกิจกรรมนี้นะคะ
ใคร
แล้วที่นี่ก็ยังมีกิจกรรมให้อาหารน้องสัตว์ด้วย เป็นกิจกรรมป้อนอาหารน้องกระต่ายค่ะ น้องกระต่ายที่นี่ขนนุ่มใจดีแล้วก็น่ารักสุดๆใครที่เป็นสายรักสัตว์อยากสัมผัสน้องกระต่ายแบบใกล้ชิด
ใคร หรือ
ก็สามารถมาพบกันได้ที่ฐานกิจกรรมนี้ น้องกระต่ายที่นี่เชื่องมาก สามารถลูบสามารถจับน้องกระต่ายได้ใครที่เป็นสายรักสัตว์ไม่ควรพลาดนะคะ
ใคร
เพื่อนๆสามารถพาคนที่เรารักและครอบครัวมาป้อนอาหารน้องกระต่ายกันได้ น้องกระต่ายที่นี่กินเก่งมากๆ แถมยังมีหลากหลายสายพันธุ์ให้เพื่อนๆได้เลือกให้อาหารกันเลยค่ะ ชอบตัวไหนชอบสายพันธุ์ไหน ก็สามารถเลือกให้กันได้เลย นอกจากจะมีกิจกรรมป้อนอาหารน้องกระต่ายแล้วที่นี่ก็ยังมีกิจกรรมป้อนอาหารน้องแพะ สามารถเลือกให้อาหารหรือว่าป้อนนมน้องก็ได้ น้องแพะที่นี่สะอาดเชียงแล้วก็น่ารักมากๆ เป็นกิจกรรมที่ทั้งอบอุ่นทั้งน่ารัก และได้เปิดประสบการณ์ใหม่ๆ กิจกรรมนี้สามารถเล่นได้ทุกเพศทุกวัย ที่สำคัญคือน้องแพะของเราเชื่องมาก สามารถลูบสามารถอุ้มน้องแพะได้ หรือใครที่อยากจะถ่ายรูปสวยๆกับน้องแพะก็สามารถมาถ่ายกันได้นะคะ ถ้าชอบกิจกรรมที่แสนสนุกและแสนน่ารักแบบนี้ ก็สามารถมาพบกันได้ที่ฐานกิจกรรมป้อนนมและให้อาหารน้องแพะค่ะ ป้อนอาหารน้องแพะเสร็จแล้ว เราก็ไปต่อกันกับกิจกรรมต่อไป นั่นก็คือโซนเวิร์กช็อปศิลปะค่ะ โซนนี้มีงานศิลปะน่ารักน่ารักเยอะมาก ใครที่เป็นสายอาร์ตหรือชื่นชอบการระบายสี แนะนำที่นี่เลยค่ะ ฐานกิจกรรมนี้เด็กๆจะได้ปลดปล่อยจินตนาการ และได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์ มาเปลี่ยนปูนปั้นธรรมดาธรรมดาให้กลายเป็นงานศิลปะชั้นยอดกันดีกว่าค่ะ แล้วผลงานที่เพื่อนๆทำเสร็จแล้ว ก็สามารถนำกลับบ้านไปเป็นที่ระลึกหรือไปวางโชว์ได้เลย ได้ที่ระบายสีน่ารักน่ารักกันไปแล้ว ก็ไปต่อกันกับกิจกรรมต่อไป นั่นก็คือโซน ดี ไอ วาย โซนนี้เป็นโซนที่รับรองได้ว่าสาวๆและเด็กๆจะต้องชอบกันแน่ๆ โซนกิจกรรมนี้ก็จะมีงาน ดี ไอ วาย น่ารักน่ารัก เพื่อนๆสามารถมาเลือก ดี ไอ วาย กันได้ ไม่ว่าจะเป็นการ ดี ไอ วาย พวงกุญแจ กิจกรรม ดี ไอ วาย กระจกหวีและของใช้ต่างๆ แต่ละกิจกรรมก็มีแต่กิจกรรมน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลย และในโซนนี้ก็ยังมีกิจกรรมกิฟติดชื่อด้วย ผลงานที่เพื่อนๆ ดี ไอ วาย เสร็จก็สามารถนำกลับบ้านไปใช้จริงได้ หรือจะนำไปฝากคนที่เพื่อนๆรักก็ได้นะ ได้งาน ดี ไอ วาย น่ารักน่ารักมาแล้ว เราก็ไปต่อกันกับกิจกรรมต่อไป นั่นก็คือกิจกรรมให้อาหารและแต่งตัวน้องไก่ซิลกี้ น้องไก่ขนฟูสีขาวสุดน่ารักที่ใครเห็นก็ต้องถูกใจ เพื่อนๆสามารถให้อาหารแต่งตัวน้องไก่และถ่ายรูปกับน้องไก่ได้ เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมสุดน่ารักที่สายรักสัตว์ไม่ควรพลาด น้องไก่ของเราเชื่องมาก เพื่อนๆสามารถลูบและสามารถสัมผัสน้องไก่ได้แบบใกล้ๆ นอกจากนี้ที่นี่ก็ยังมีกิจกรรมสุดพิเศษ นั่นก็คือการแข่งขันเบเบทัวร์นาเมนต์ เป็นกิจกรรมที่จะสร้างความสนุกและความบันเทิงให้กับเด็กๆ เราจะจัดการแข่งขันเล็กๆ ทุกวันเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์และจะมีการแข่งขันใหญ่เพื่อชิงรางวัลพิเศษ ทุกๆวันเสาร์แรกของเดือน รางวัลพิเศษของเรามีมูลค่ารวมถึง สองพันห้าร้อย บาทเลยนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจอยากจะลงแข่งก็สามารถมาพบกันได้ ส่วนการแข่งขันเล็กๆ ที่เราจะเปิดให้เพื่อนๆได้มาแข่งขันและฝึกประลองกัน เพื่อนๆก็สามารถมาร่วมเล่นกันได้ทุกวันเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจก็เตรียมตัวให้พร้อมแล้วมาพบกันนะคะ และอีกหนึ่งกิจกรรมที่ใครมาบ้านพรผู้สร้างแล้วก็ไม่ควรพลาด นั่นก็คือกิจกรรมเดินชมสวนเกษตรอินทรีย์ไร้สารของบ้านพรผู้สร้าง ที่นอกจากจะพาเพื่อนๆไปเดินชม ดม ชิม และสัมผัสกับพืชต่างๆ เพื่อนๆก็ยังสามารถเก็บไข่เป็ด เก็บไข่ไก่ เก็บไข่นกกระทาอินทรีย์สดๆจากในฟาร์มได้เลย ซึ่งไข่ในฟาร์มของเราเป็นไข่ที่ดีมีคุณภาพ และเป็นไข่อินทรีย์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อนๆสามารถเข้าไปถ่ายรูปและสัมผัสน้องไก่แบบใกล้ชิด แล้วเราก็ยังมีความรู้ดีๆ ที่จะมอบให้เพื่อนๆอีกเพียบเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่สนใจกิจกรรมดีๆแบบนี้ ก็สามารถมาพบกันได้ที่ตลาดธรรมชาติวิถีพรผู้สร้าง เปิดทุกวันเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาตั้งอยู่ตำบลหงเจริญอำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพรค่ะ เพื่อนๆสามารถยิง จี พี เอส บ้านพรผู้สร้างแล้วตามเส้นทางมาได้เลย อย่าลืมพาครอบครัวและคนที่เรารักมาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ ไว้พบกันค่ะ บ๊ายบาย